สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกเดินป่าแบรนด์เกอร์เบอร์งาน OEM สวยๆมานำเสนอนะครับ นี่ครับมาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ในกล่องมีใบ cer ให้นะครับผมเอกสารนะครับสวยงามแน่นอน เล่มนี้เป็นมีดพกเดินป่านะครับมีดพกใบตายนะครับความยาวรวมตอนอยู่ในปลอกสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ปลอกพัด ปลอกตรงนี้เป็นยางสีเทานะครับตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับนี่เป็น เอ บี เอส ผสมยางนะครับสีเทานะครับด้ามจับก็เป็นยางนะครับ มีตัวล็อกให้หนึ่งตัวนะครับผม ปลอกเป็นแบบสองชิ้นนะครับ ล็อกนะครับสองชิ้นล็อกประกบ นี่สวยงามแน่นอนนะครับผม ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับ นี่ สวยๆเลย ถอดถอดออกจาก ลืมบอกนะครับตรงปลอกตรงนี้มีแท่งจุดไฟนะครับผมนี่แท่งจุดไฟ เล่มนี้ความยาวรวมสิบนิ้วนะครับ สันท้ายตรงนี้เป็นนกหวีดนะครับผม เป็นมีดพกเดินป่านะครับ ความยาวรวมสิบนิ้วนะครับใบมีด เก้า ซี อาร์ นะครับ พ่นสีเทากันสนิมนะครับ เลเซอร์ตาแบน นี่ด้านหลังมี เลขชื่อรุ่นนะครับ ความยาวใบมีด สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับใบมีด เก้า ซี อาร์ แข็งแรงนะครับใช้งานหนักได้นะครับรับประกันนะครับสันหนา ห้า มิลเลยนะครับเล่มนี้แข็งแรงแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยนะครับความกว้างใบมีดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นิ้วความยาวใบมีด สี่จุดเจ็ด นิ้ว ความยาวด้ามจับอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะครับด้ามจับตรงนี้เป็นยางกันลื่นนะครับตรงนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส สีส้มนะครับนี่โลโก้แบรนด์นะครับ สันท้ายเป็นเหล็กนะครับสันท้ายเป็นเหล็กนะครับผมนี่ เล่มนี้มีน้ำหนักนะครับประมาณสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับ เนื่องจากสันหนานะครับแข็งแรงแน่นอน ราคาเบาๆนะครับสินค้าพร้อมปลอกนะครับมีดพกเดินป่าแบรนด์เกอร์เบอร์นะครับ สี่ร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับราคาเบาๆนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับได้กำไรบางๆนะครับตามสเต็ปแมนมีดเดินป่า รับประกันของใหม่คมกริบสวยตรงปกให้ทุกเล่มนะครับมาดูความคมกันนะครับ คมกริบนะครับรับประกัน ไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม สี่ร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ คมกริบนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม สันหนาห้ามิลนะครับสันท้ายมีนกหวีดนะครับสันท้ายเป็นเหล็กนะครับ มีรูร้อยเชือกแถมนกหวีดให้นะครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แจ้งแจ้งรายละเอียดมีดหรือว่าแจ้ง อี พี มาได้เลยนะครับผมทาง ไลน์ ทาง Facebook แคปรูปภาพมาได้เลยนะครับ หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ลูกค้าใหม่โทรมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับลูกค้าเก่าโทรมาสั่งซื้อได้เลยผมจดที่อยู่ไว้ทุกท่านนะครับ จะยากแค่รอบแรกนะครับเพราะต้องแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ผมจดนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นไลน์เล่น Facebook โทรมาได้เลยนะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทาง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแมนมีดเดินป่าชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม มีของมาแค่หกเล่มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ อยากได้แบบไหนชอบแบบไหนดูย้อนหลังในช่องได้เลยนะครับมีเป็นร้อยคลิปนะครับผมสต็อกของไว้ตลอดนะครับแทบทุกเล่ม จะมีบางเล่มก็จะหมดไปสั่งไม่ได้บ้างนะครับทักมาสอบถามกันได้นะครับผม ราคาเบาๆนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับถ้าท่านไปเจอที่อื่น ราคาที่อื่นขายก็จะรู้เองนะครับว่าผมขายราคาเบาๆไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนนะครับ รับประกันคมกริบให้ทุกเล่มนะครับผม สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้นะครับผมพาพร้อมปลอกแบบนี้เลยนะครับสินค้าพร้อมกล่องนะครับ สวยๆเลยนะครับสนใจทักมาได้เลยแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ปอกแบบเข้ารูปเลยครับนี่ลืมรีวิวปอกปอกแบบเข้าตัวล็อกไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ แน่นหนานะครับมีตัวล็อก ตีนตุ๊กแกให้อีกตัวหนึ่งแข็งแรงแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับเล่มนี้บอกเลย ตรงนี้ก็ตอกตาแบนนะครับถักตาแบนนะครับเป็นได้นะครับสวยงามแน่นอนตรงนี้ก็ เลเซอร์ตาแบนนะครับ สวยจริงครับเล่มนี้ส้มดำตามสไตล์เกอร์เบอร์แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสวัสดีครับ